เขาจะมีแถบแม่เหล็ก ใช้แสงเนี่ย ยิงเข้าไปปุ๊บบันทึกข้อมูลเข้าที่แถบแม่เหล็ก ในปลาย 80 90 สามารถมีเทคโนโลยีที่แบบยิงแสงเข้าไปเพื่อบันทึกข้อมูลลงในแผ่นของแม่เหล็กอะแถบแม่เหล็กอะใน cd ได้อะ
このように行きたい。周りの目。
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโชว์อยากเล่านะครับ รายการ podcast ที่จะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ที่คุณไม่รู้นะครับ จะมาทำให้คุณรู้แบบง่ายๆนั่นเองนะครับ และวันนี้ยังอยู่กับผมนะครับพี่โชจากช่อง Sho-onTv นั่นเองนะครับ และวันนี้นะฮะหัวข้อที่เราจะมาพูดกันนั่นก็คือประวัติศาสตร์และก็ข้อมูลนะครับของ minidisc หรือแผ่น MD นั่นเองนะครับ หลายๆคนนะฮะอาจจะลืมไปแล้วใช่ไหมครับ หรือว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านๆตาบ้าง หรือว่าน้องๆที่เกิดไม่ทันหรือก็อยากรู้ในเรื่องนี้นะครับ วันนี้นะฮะพี่โชจะมาเล่าให้ฟังง่าย ๆเลยนะครับ แต่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่คุณต้องร้องว้าวในสมัยนั้นเลยทีเดียวนะฮะ ต้องย้อนกลับไปตอนไหนรู้ไหมคุณผู้ชม ต้องย้อนกลับไปหลังจากที่โซนี่เนี่ยได้ร่วมมือกับ CBS นะครับ เป็นโซนี่ CBS เป็นบริษัทนะครับที่เชี่ยวชาญนะเกี่ยวกับเรื่องการบันทึกเสียงนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเสียงกับเรื่องเพลงอะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับ Sony Walkman ทำเทปคาสเซ็ตไปแล้วนะ หลังจากมี Walkman นะฮะ แล้วก็ Sony CBS อะไรพวกนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีวิดีโอเทปเขาเรียกว่า VHS นะครับ ต่อมานะครับ บริษัทฟิลิปนะครับได้ติดต่อมายังบริษัทโซนี่คุณผู้ชม ติดต่อมาว่าอยากจะให้ทีมวิศวกรกับทีมงานเนี่ยของโซนี่เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา Compact Disc หรือที่เรารู้จักกันในนามของ CD นั่นเองครับCD เนี่ยคือ Compact Disc ก่อนจะมี Compact Disc หรือ CD เนี่ยคุณผู้ชม ทางฟิลิปเนี่ยได้คิดค้นอะไรรู้ไหมคิดค้น Laser Disc Laser Disc เนี่ยเป็น laser disc เป็นคล้ายๆเหมือนแผ่น CD ขนาดใหญ่ เนี่ยจะเป็นหนัง แผ่นหนึ่งเนี่ยหนังเรื่องหนึ่งตก 4-5,000 บาท บางเรื่องที่ 6,000 นะ ผมเคยเจอ RoboCop เนี่ย เป็น CD Laser Disc เนี่ย เป็น episode ด้วยนะ ไม่ใช่แผ่นเดียวจบนะ เป็น episode เนี่ย 3,500 ผมเคยเจอที่ห้างหนึ่งนะครับ เขาขาย 3,500 คือมันแพงมากในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็คนเนี่ยจะซื้อเครื่องเนี่ยก็ต้องไปซื้อแผ่นเนี่ยมันแพง แต่คือมันเป็น cd ขนาดใหญ่แล้วก็เป็นเครื่องขนาดใหญ่ใช่ไหมคนก็เลยไม่มีทุนจะไปซื้อ ทางฟิลิปเนี่ย คนที่มาเชิญโซนี่เนี่ยให้ไปร่วมทำ cd แล้วก็คิดค้น laser disc เนี่ยก็คือลูออเทน คุณไหมฮะ หรือว่าถ้าไม่รู้จักนะผมจะเล่าให้ฟังลูออเทนเนี่ยเป็นบิดาที่เขาเรียกว่าเป็นบิดาของเทปคาสเซ็ตลูออเทนเนี่ย ได้นะครับ คิดค้นจาก เทป8 track เทป8 track เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นใส่แล้วก็เล่นจนหมุนจนหมดนะฮะ คือสมมติเล่นมี8เพลงใช่ไหมก็คือเล่นตั้งแต่เพลงที่1จนถึงเพลงที่8เนี่ยคือเล่นยาวเลยไม่มีหมุนกอกลับนะฮะเล่นยาวเลยจบ8 track แล้วก็เล่นใหม่ทีหนึ่งแต่ลูออเทนเนี่ยไปทำให้มีเทปนะฮะเป็นเทปคาสเซ็ตแบบนี้นะครับโดยใส่แกนหมุนเนี่ยเป็นขั้วหมุน2อันนะฮะแล้วก็สามารถจะฟังเพลงอะไรก่อนก็ได้จะฟังเพลงที่4ก่อนหรือกลับมาฟังเพลงที่1อะไรเงี้ยมันก็ทำได้แล้วก็เสียบเข้าไปในคอนโซลหน้ารถเนี่ยมันก็เลยสะดวกสบายและโซนี่นะฮะได้เข้ามานะครับขอ license กับทางฟิลิป ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเนี่ยไปขอกันยังไงนะครับ แต่ว่าผมไปได้ข้อมูลมานะ เขาบอกว่าโซนี่เนี่ยไปหาลัวแท่นแล้วบอกว่าเนี่ยผมเนี่ย สนใจเทปของคุณน่ะ ถ้าเกิดคุณเปิด license ฟรีนะลิขสิทธิ์ฟรีนะ เดี๋ยวดังเลย เทปคุณเนี่ยดังเลย หลังจากนั้นนะฮะ ลูอาเทนเนี่ยฟิลิปเนี่ยก็เลยให้โซนี่เนี่ยไปทำเทปนะครับพอไปทำเทปเสร็จโซนี่เลยคิดค้นเครื่องเล่นเทปนะครับ เครื่องแรกออกมาเป็นเครื่องใหญ่ๆหน่อย หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำ Walkman ออกมา
ウォーキングステレオ、ウォークマン、ソニー。
ขาย Walkman ออกมาก็ไปขายที่อเมริกาพอไปที่อเมริกาเนี่ยน้องๆ น่าจะคุ้นๆชื่อใช่ไหมครับ หรือว่าใครที่ลืมๆชื่อไปแล้วนะฮะ นั่นก็คือ Soundabout นั่นเองนะครับ และยังมีชื่ออื่นอีกนะ ยังมี Stowaway มี Freestyle มี Walkman นะ Walkman ยังใช้ที่อีกประเทศหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าที่ประเทศอะไรนะครับ แล้วก็คราวนี้ก็ดัง พอดังเสร็จลูอาเทนก็เห็นแล้วว่าโซนี่เนี่ยเคย ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับ Walkman แล้วก็เทปคาสเซ็ตมาแล้วใช่ไหมแต่ลูอาเทนเนี่ยเคยสัมภาษณ์นะ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาบอกเขาเสียใจมากเพราะวันนั้นน่ะเขาให้ license ฟรีกับโซนี่ไปไง ไอคนที่คิดค้นระบบเทปคาสเซ็ตอย่างฟิลิปเนี่ยกลับไม่โด่งดังกลับเป็นโซนี่เนี่ยที่ขายดีติดอันดับโลกเพราะโซนี่เอาไปทำน่าสงสารเหมือนกันนะครับคราวนี้ลูอาเทนยังไม่เข็ดคุณผู้ชมลูอาเทนเนี่ยก็ยังเชิญมาอีก เชิญมาช่วยกันทำ cd โดยการที่เอาเทคโนโลยีของเลเซอร์ดิสเนี่ยแผ่นขนาดใหญ่เนี่ยมาทำให้เล็กลงและบางขึ้น ภาพเพิ่มไม่เอา เอาแต่เสียงอย่างเดียวมาใส่เป็นแผ่นขนาดเล็กลง ทางโซนี่เนี่ยไม่รอช้าเลย คุณประธานบริษัทเนี่ย คุณอิบุกิเนี่ยกับโมริตะเนี่ยก็เลยส่งคุณโอกะโนริโอะนะฮะ มา ที่ฟิลิปเพื่อมาช่วยกันคิดค้นในเทคโนโลยีของ cd แต่คุณโนริโอะเนี่ย ไม่ได้มาคนเดียว เอาทีมวิศวกรมาด้วย เอามือขวามาด้วยคนหนึ่งชื่อว่าโนโบยุกิอิเดอิ คุณอิเดอิเนี่ยเป็นผู้นำในด้านของโซนี่เนี่ยในยุคดิจิตอลต่อๆไปนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็มาเป็นผู้ช่วยของคุณโอกะ และพอมาที่ฟิลิปเนี่ยก็ช่วยกันคิดค้นก็มีการเถียงกันว่ามันน่าจะเล่นได้ประมาณ 2 ชั่วโมง คุณโอกะเนี่ยบอกมันน่าจะได้ประมาณ 2 ชั่วโมงได้ไหม cd พวกเนี้ย แต่ลัวเทนบอกว่า ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้ แล้วก็ คุณโอกาสเนี่ยก็ยังบอกว่ามันควรจะแผ่นใหญ่ๆหน่อย แต่ว่าลัวเทนเนี่ยก็จะบอกว่า ถ้ามันใหญ่ไปเนี่ย มันใส่กระเป๋าเสื้อไม่ได้ไง ใส่กระเป๋าก็ไม่ได้ พกพาลำบากอีก และอย่างหนึ่งมันใส่คอนโซลหน้ารถไม่ได้ คุณอิดีอิกับคุณโอกาสเนี่ยก็เลยแบบ เออ จริงจริงก็ จริงนะก็จริงนะก็เลยแบบยอมยอมยอมก็คิดค้นอะไรเสร็จปุ๊บ นี่ยัง cd นะ ยังไม่เข้าเรื่อง minidisc เลยนะคุณผู้ชมเอาเรื่อง cd ก่อน แล้วพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชม คุณโอกาเนี่ยกับคุณอิดีอิเนี่ยบินกลับมาญี่ปุ่นใช่ไหมกลับมาโซนี่ปุ๊บ รู้ไส้ในหมดแล้วคือเรารู้ไส้ในเขาหมดแล้วว่าเขาขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหมและโซนี่บริษัทตัวเองเนี่ย เป็นเทคโนโลยีเรื่องเสียงกับบันทึกเสียงอยู่แล้วด้วยแล้วก็ทำเทปคาสเซ็ตอยู่แล้วด้วยมีหัวอ่านของตัวเองอีกเอาสบายเลยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเรียกว่าหัวอ่านโซนี่ใครที่เกิดทันยุคนั้นหรือทันยุคนั้นนะจะเรียกว่าหัวอ่านโซนี่คือโซนี่เนี่ยมีระบบหัวอ่านที่ดีมาก ก็คือให้ตายก็ไม่สะดุดใช้ไปปีหนึ่งก็ไม่สะดุดเป็นรอยก็ไม่สะดุดแต่มันเป็นเรื่องหลังจากนั้นนะเอาตอนนี้ก่อน คือ คุณโอกากับคุณอีดีเนี่ยก็เลยไปกระซิบวิศวกรในค่ายตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำเครื่องนี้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 ออกมาทำเครื่องนี้ออกมาเสร็จปุ๊บ กลายออกมาเป็นเครื่องเล่น cd เครื่องแรกของโลกนะฮะผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ละเป็นเครื่องใหญ่ๆหน่อยใส่แผ่นด้านข้าง ใส่แผ่นด้านข้าง ลูอเทนเห็น ใส่แนวนอนก็ดีเหมือนกันเนาะเพราะลูอเทนคิดว่าตอนแรกว่าจะทำเครื่องใส่แนวตั้งไงแต่ลืมไปว่าตอนใส่คอนโซลรถเนี่ยมันก็แนวนอนมันก็ถูกแล้วคือแนวนอนเนี่ยมันดีกว่าหลังจากนั้นนะก็มีทั้ง CD Compact Disc ของ Sony เนี่ยออกมาแล้วก็ Philips เนี่ยก็ทำออกของมาใช่ไหม หลายๆคนเนี่ยเห็นไหมฮะเวลาเขาขายแผ่น CD เป็นหลอดๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าบางร้านเนี่ยเขียนว่า Philips เลยบางร้านก็เขียนว่า Sony แล้วก็ CDR ใช่ไหมแบบว่าลบได้ write ได้ประมาณนี้เรื่องของ CD ก็จบไปแล้วนะฮะต่อมานะฮะ CD เนี่ยยังออกอีกหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น CDR เอ่ยเป็นดิสนู่นดิสนี่อะไรออกมาก็คือจะหน้าตาคล้ายๆกับ CD นะฮะแต่ CD เนี่ยก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะ กว่าจะเข้าครอบคลุมตลาดทั้งหมดเนี่ยแต่เสียดายว่าในยุคของ CD เนี่ยบ้านเรามันมาช้ากว่าต่างประเทศเขาต่างประเทศเนี่ยเขาใช้กันตั้งแต่แบบปี 88 89 90 ประมาณนั้นนะฮะจนมาถึงในปี 2535 นะครับหรือว่าในปี 1992 เนี่ยทางโซนี่เนี่ย จะหาของมาแทนเทปกับ CD ไงคือ CD เนี่ยทำแล้วใช่ไหมอยากจะหาอะไรที่มันสะดวกสบายมากกว่านั้นอีกก็คือแผ่น minidisc minidisc ตอนแรกเนี่ยโซนี่ตั้งใจนะจะทำออกมาเพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งตอนแรกเนี่ยมีขนาดประมาณนี้คุณผู้ชมประมาณนี้เป็นตลับนะและข้างในเนี่ยก็มีแผ่น minidisc อยู่ข้างใน เป็นตลับแล้วมีแผ่น minidisc อยู่ด้านในนะ และทำออกมาเนี่ยหลายรูปแบบนะครับเพราะเขาใช้เทคโนโลยีนะครับที่เรียกว่า Magneto Optical ซึ่งถ้าเกิดให้ผมแปลตรงๆเนี่ยมันจะลำบากมันก็คือการที่เราแบบว่าเขาจะมีแถบแม่เหล็กใช้แสงเนี่ย ยิงเข้าไป ฟุบบันทึกข้อมูลเข้าที่แถบแม่เหล็ก คุณคิดดูคุณผู้ชมในปลาย 80 90 สามารถมีเทคโนโลยีที่แบบยิงแสงเข้าไปเพื่อบันทึกข้อมูลลงในแผ่นของแม่เหล็กอะแถบแม่เหล็กอะใน cd ได้อะ มันต้องล้ำขนาดไหน ตอนแรกออกมาอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่าเป็นแบบเป็นตลับเทปสีดำๆก่อนแล้วด้านในมี cd เนี่ยเล็กๆเนี่ยเพราะว่าเวลาไปเล่นที่อื่นเนี่ยมันไม่ตกมันไม่ขีดข่วนมันไม่กระทบไงก็เลยแบบว่า เอาไปใส่ในเครื่องก็ได้มันก็ยังแบบปีนึงแล้วมันก็ยังฟังได้อยู่ หลังจากโซนี่เนี่ยได้ทำ Walkman นะที่ใส่เทปนะครับแล้วก็ใส่ cd เนี่ยไม่พอนะพอตัวเองผลิตคิดค้นเนี่ย minidisc เนี่ยก็ทำ Walkman ออกมาอีกรุ่นหนึ่งเป็น Walkman ที่เอาไว้สำหรับเล่นแบบตลับ minidisc โดยเฉพาะเลยแบบเป็นตลับสีดำนะแล้วก็ยัดเข้าไปนะตลับแรกๆเนี่ยจำได้ว่าเป็นไมเคิลแจ็คสัน Dangerous นี่ MZ1 ออกขายในปี 92 นี่แบบนี้เลยคุณผู้ชมเนี่ยแบบนี้เลยนะและหลังจากนั้นเนี่ยก็ออกรุ่น Walkman นะที่เล่น MD เนี่ยออกมาเยอะแยะเลยมีแบบถ่ายรูปด้วยนะ แต่ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ว่าหน้าที่ข้างหน้าเนี่ยจะมีแบบถ่ายรูปได้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน insert รูปให้ดูนะครับแล้วก็มีรุ่นต่างๆออกมามากมายนะครับผมเชื่อว่าคนที่เล่นแผ่นเสียงหรือเล่นเครื่องเสียงในบ้านเราเนี่ยน่าจะมีคนสะสมบ้างถ้าเกิดใครสะสมเอาไว้นะครับมาเมนพูดคุยที่ด้านล่างได้เลยนะครับ minidisc นะครับที่ออกมาตอนแรกนะฮะผมจะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะมีนะฮะ bitrate อยู่ทั้งหมด 292 กิกะบิตเท่านั้นนะครับจะเก็บเพลงเนี่ยได้ประมาณมีความยาวเป็นนาทีนะประมาณ 60 นาทีเนี่ยถึง 80 นาทีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไฟล์ WAV เนี่ยไฟล์ WAV ตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะมีใครใช้ละไฟล์ WAV เนี่ยจะใช้ได้สูงสุดนะฮะประมาณ 20 นาทีถึง 28 นาทีนะครับ แผ่น MD นะครับยังมีการพัฒนาต่อมาเรื่อยๆนะฮะผมจะไล่ฟังนะครับต่อมานะครับโซนี่เนี่ยได้ขายลิขสิทธิ์แผ่น MD เนี่ยให้กับบริษัทอื่นๆด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Kenwood Panasonic Sharp Aiwa เนี่ยเคยมาเป็นคู่แข่งตัวสำคัญนะครับในการทำ Sony Walkman นะเพราะ Sony Walkman เนี่ยอัดไม่ได้แล้วก็มีขนาดใหญ่กว่านิดนึงแล้วก็หูฟังเนี่ยเป็นแบบครอบหู แต่ Aiwa เนี่ยมาเป็นจุกเดียว แล้วก็เป็นสายแบบว่ามาแย่งเอาเหมือนหูฟังสมัยนี้ฮะที่แบบมาแย่งเอาอีกทีนึงและอัดได้ด้วย ราคาถูกกว่าประมาณ 1,000-2,000 เท่านั้นเองเพราะว่าตอนนั้นน่ะโซนี่ออกมาแรกๆเนี่ย 4,000 กว่าบาท 4,500 มันก็เลยเป็นคู่แข่งตอนนี้ก็มาขายลิขสิทธิ์ให้เขา <laughs> ทำเครื่องเล่น MD โอเคไหมแล้วก็บริษัทต่างๆนะครับเริ่มทยอยทำเครื่องเล่น MD ออกมาขายนะในปี 1994 นะครับหลังจากนั้นนะฮะบริษัทโซนี่นะครับได้ทำเครื่องเล่นตั้งโต๊ะ MD ตัวแรกนะฮะที่มีชื่อว่า MDS-101 นะครับและก็เครื่องเล่นเนี่ยในรถยนต์นะฮะที่มีชื่อรุ่นนะครับว่า C670 RDS คือ ตั้งโต๊ะไม่พอทำอีกตัวหนึ่งใส่ในรถให้ด้วยคือเขาคิดไว้ล่วงหน้าเลยว่าจะต้องแบบทำอะไรบ้างทำให้คนแบบว่าเข้าถึงให้ได้มากที่สุดเลยประมาณนี้จนในปี 2543 นะครับโซนี่เนี่ยได้พัฒนานะครับการเข้ารหัสรูปแบบใหม่นะครับเพื่อให้แผ่น MD นะฮะหรือแผ่น minidisc เนี่ยพัฒนาเพลงและเก็บเพลงให้นานมากขึ้นเรียกว่า Mini Disc Long Play หรือที่เรียกสั้นๆนะครับ MDLP นะฮะก็คือตรงตัวเลยก็ Mini Disc Long Play นะครับคือมี 2 แบบคือ LP2 กับ LP4 ในปี 2002 นะครับ หรือ 2545 นะฮะ โซนี่ได้เปิดตัวนะครับ Network MD ยาวๆเนี่ยจะเรียกว่า Network Mini Disc เป็นการนะฮะทำให้ Mini Disc เนี่ย สามารถลงเพลงได้แล้วนะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์โดยผ่านพอร์ต USB เรียกว่า Sonic Stage ถึงแก้ปัญหานะครับ Sonic Stage ได้ดีแล้วเนี่ย แต่มันยังดีไม่สุดคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันยังลากไฟล์ MP3 มาใส่ในเครื่อง แล้วก็ยังลากลงมาในแผ่นเนี่ยไม่ได้ มันจะต้องเอาเพลงเนี่ย ไปแปลนะครับ เป็นนามสกุลATEC อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละซึ่งเพลงมันเนี่ย แปลงมาเนี่ยโอ้โห ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ คือ แย่กว่า MP3 มากอ่ะ แล้วก็มาใส่ไว้ในแผ่น โอ้โหคุณผู้ชม คือแบบ และต่อมาเลยดีกว่าคุณผู้ชมอย่าไปพูดถึงมันเลย ในปี 2004 2547 นะครับโซนี่เนี่ยไม่ยอมแพ้กลับมาใหม่ทีนึง และให้โปรแกรมใหม่เลยมีชื่อว่า Hi MD Hi MD คือ High Storage Mini Disc นั่นเองนะครับ คือสามารถนำแผ่น Mini Disc เนี่ย MD1 เนี่ย ไปเก็บข้อมูลนะครับ ได้ถึง1กิกะไบต์1กิกะไบต์เลยนะคุณผู้ชมนะ คล้ายๆกับฮาร์ดไดรฟ์อ่ะHDD อันนึงอ่ะ ที่มีความจุนะครับ มากกว่า SD card ในสมัยนั้นเนี่ย ตอนนั้นมากสุดคือ 512 เมกะไบต์นะ แต่ Mini Disc เนี่ยมา1กิกเลย SD card ตอนนี้ก็คือไปไกลแล้วนะฮะ และตอนนั้นเนี่ยเขามาก่อนไง Hi-MD เนี่ยมันดีตรงไหนรู้ไหมคุณผู้ชม คือเสียบปุ๊บ มันจะขึ้นเลยว่าเป็นโปรแกรม Hi-MD ขึ้นมา คราวนี้คุณสามารถลากไฟล์ไอ ATEX เมื่อกี้ที่ผมพูดอะลงมาในเครื่องได้เลย แบบว่าไม่ต้องผ่านโปรแกรมแปลงอะไรทั้งนั้นคือลงมาเลย มันจะคล้ายๆกับเหมือนแฟลชไดรฟ์ไปแล้วอ่ะคือแบบลากลงลากลง แต่ก็คือมันยังเป็นไฟล์ ATEX อยู่ยังไม่ใช่แบบ MP3 เต็มๆนะ แต่ถ้าเกิดพูดตรงๆก็คือไอ Hi-MD เนี่ย มันก็มีแต่โซนี่ที่เขาทำอ่ะ คือคนอื่นเนี่ยเขารู้ว่ามันเละเทะแล้วเขาก็ไม่เอาด้วยแล้วล่ะ ก็เลยแบบว่าในช่วงนั้นน่ะ เครื่องเล่น MP3 แบบพกพากำลังมาเลย คือมา กำลังมาเลย แบบใส่ถ่านด้านหลังนะแล้วเสียบแบบเสียบสายหรือไม่ก็เป็นหัวแล้วเสียบกับ USB นะ ผมมีด้วยนะ ผมชื่อยี่ห้อ Creative อะไรสักอย่างเนี่ยผมเคยซื้อมาอยู่เป็นแบบด้านหนึ่งใส่ถ่านใช่ไหมแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็เสียบ แล้วตอนนั้นมันกำลังมาพอดี แล้วก็สวนกระแสกับ MD พอดีอีก มันก็เลยกลายเป็นว่าก็นั่นแหละครับ MD ตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ MZR-H1 นะฮะ ออกมาหลังจาก Sony เนี่ย Walkman MD เครื่องแรกเนี่ย 15 ปี ออกมาหลัง MZ1 เนี่ย 15 ปี แต่ไอ้เครื่องเนี่ยที่เขายอมรับมันดีตรงไหนรู้ไหมคุณผู้ชม คุณสามารถดึงไฟล์เนี่ยจากในแผ่น MD เนี่ยกลับเข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้ด้วย ซึ่งตัวอื่นมันทำไม่ได้ ตัวนี้มันทำได้ เขาก็เลยยอมว่ามันเป็นเครื่องสุดท้าย แล้วก็ครั้งนี้ก็ MD ก็ค่อยๆหายไปตามกาลเวลาแต่ในวงการเพลงเนี่ย MD เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะ แต่ผมจะไม่ลงลึกแล้วกันเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับพวกวงการเพลงกับการทำเพลงเท่าไหร่นะ แต่ว่าแผ่น MD เนี่ยเขาเอาไปใช้ในการบันทึก sound บันทึกเสียงแบบว่าสมมติมีกีตาร์2ลายใช่ไหม2ลาย อาจจะอยากได้ลายที่3เพิ่มเนี่ยเขาก็ทำลายที่ 3 แล้วก็ใส่ไปในแผ่น minidisc เนี้ยยิงลงไปปุ๊บแล้วก็ไปเปิดช่วยตอนที่เขาเล่นคอนเสิร์ตอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดใครมีข้อมูลมากกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยนะครับ และทั้งหมดที่ผ่านมานี้นะครับนี่ก็คือแผ่น minidisc นะครับหรือว่าแผ่น MD นั่นเองนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับมีแผ่นนี้อยู่ที่บ้านแล้วแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sho-onTv ด้วยนะครับและรายการ podcast โชว์อยากเล่า EP หน้า ผมจะมาเล่าเรื่องอะไรแล้วก็รีวิวอะไรให้กับทุกคนได้ดูกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมให้ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าสวัสดีครับ
猫のように期待。周りの目。